สวัสดีครับ เป็ดดำทำกินวันนี้นะครับ เป็นเชฟพเนจรครับวันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อนที่ลำพูนครับ เพื่อนรู้ว่าชอบอาหารป่าของแปลกๆนะครับ เตรียมวัตถุดิบมาให้ครับ เป็นหนูนาตัวใหญ่ครับวันนี้เราจะทำ แกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมอีสานนะครับ จะมีหนูนานะครับผม ครับ ก็จะมีมะเขือนะครับ มะเขือเจ้าพระยา มะเขือขื่นนะครับ ใบแมงลักครับผม ต้นหอม ผักกวางตุ้งนะครับใบมะกรูดนะครับ ลูกมะระนะครับ ผักเผ็ดนะครับหรือว่าผักคาดนะครับผักคาดนะครับแล้วแต่ที่เรา จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ยอดมะระครับผม เครื่องปรุงก็จะมี ครับพริกแห้งนะครับ กะปิ หอมแดงนะครับ ตะไคร้นะครับกระเทียมนะครับแล้วก็ข่านะครับ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผักชีลาวครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวโขลกเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ขอสับหนูก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราชมกันนะครับ อย่างนี้น้ำปลาร้านะครับ คนอนะครับแล้วก็ผงชูรสครับผม เราก็จะสับหนูก่อนนะครับ สับชิ้นพอดีพอดีครับไม่ต้องใหญ่มากครับ นี่ ตัวเด็ดครับตับครับ นี่เนี่ยมีหนู4ตัวครับเราทำหนู4ตัวตัวใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับ ชิ้นพอดีพอดีครับไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ
กินหลังมันเลย
เราแบ่งงานกันทำครับ ให้เพื่อนสับหนูไปก่อนครับผมจะไปโขลกพริกครับผม ครับ หนู4ตัวครับ เดี๋ยวหนูสับหนูนะครับเดี๋ยวผมจะไปโขลกพริกนะครับ ก็ใส่ข่ากับตะไคร้นะครับ พริกนี้เนี่ยผมจะไม่ใส่เกลือนะครับ เพราะว่า น้ำปลาร้าที่ผม เอามาใส่ไว้เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ชิมว่า เค็มไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยก็ใส่ทีหลังก็ได้ครับ พวกเนี้ย ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเดี๋ยวชิมเกิดใส่เกลือเข้าไปเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ อะไรที่ยากๆเราโขลกไปก่อนครับ นี่จะละเอียดยากนิดนึงนะครับ ตามด้วยกระเทียมครับ กระเทียมหอมแดงครับ พริกแห้งใส่ไปเลยครับ เพราะว่า ไม่มีมือกล้องครับ ใส่ไปทีเดียวเลยครับผมง่ายครับ เดี๋ยวก็เข้ากันไปครับโขลกไป กะปิครับ เนี่ยพริกใกล้ได้ที่แล้วครับ พริกได้ที่แล้วครับโอเคไปครับ สับหนูเสร็จเรียบร้อยครับผม เตรียมของครับ มะเขือครับ ตัวนี้เดี๋ยวแยกใส่กับผักเพราะว่ามะเขือจะสุกช้ากว่าหน่อยครับ มะเขือคืนครับ ใส่ ให้ได้รสชาติครับอาหารบ้านๆนี่ใส่มะเขือคืนมัน จะรู้สึกว่ามันจะหอมด้วยมะเขือเนี่ย ความรู้สึกผมนะ อย่างหนึ่งครับภาษาบ้านก็มันจะมีเด้าลิ้นหน่อย เมนูนี้ใส่ผักเยอะหน่อยครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ครับ ลูกโดดครับกับข่าอ่อนซอยไปแล้วครับ ใส่ไปครับ นี่เป็นลูกโดด ครับ ตามด้วย ตัวนี้ครับ ถ้าใครไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ใครชอบขมก็ใส่ได้ครับเพราะว่าตัวเนี้ยผมใส่ทั้งใบทั้งลูกอะครับ มีความขมขึ้นมาหน่อย ไป ต้นหอมเราจะเลือกส่วนที่ ตรงหัวมันนะครับ จะได้ใส่ก่อนครับแยกส่วนใส่ทุบก่อนครับ นี่ใส่รวมกับผักอย่างอื่นทีหลังครับ ใบมะกรูดครับฉีกครับ ฉีกก็ขยำขยำไปหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าน้ำมันผิวใบมะกรูดจะได้ออกมาหอมๆครับ นี่ก็ เหมือนจะได้ยินเสียงพระสวดนะครับเพราะว่า มาเจอข้างๆบ้านอยู่ข้างวัดงานศพพอดีครับ นี่แล้วก็เราก็ก่อไฟมาแล้วนะครับ เตรียมก่อไฟมาแล้วครับ ไฟถ่านครับวันนี้ ถ่านเผาเองทำนี่ ถ่านไม่ได้ซื้อครับเผาเองเพื่อนเผาเองครับ ผักกวางตุ้งครับ นี่ผักเราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นหอมเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้มันจะสุกง่ายหน่อยครับ เป็นหัวเมื่อกี้แต่เราจะ อ่อมไปต้มให้ก่อนให้มันจะได้เปื่อยจะออกรสหวานครับ แล้วผักชีลาวครับ ผักชีลาวนี่อัดไปเลยครับหอมดีครับ ชอบครับ ตัดส่วนที่แข็งออกนะครับ ไปก็ไล่เด็ดผักพวกนี้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาเด็ดผักสักครู่นะครับผม โอเคครับใบแมงลักครับ ยอดมะระครับ พอขมก็ไม่ต้องใส่หมดนะครับบางคนไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ใครกินเมนูนี้ต้องน่าจะกินได้นะครับ มีคนแนะนำบอกว่าอ่อมหนูกินกับ สะเดาอร่อยมาก วันนี้ไม่ได้เอาสะเดามาครับ ผักเผ็ดครับ ทางเหนือเรียกผักเผ็ดนะครับแต่บ้านผมเรียกผักคาดนะครับผักฮาดนะครับแล้วแต่ที่นะครับ ผมก็ไม่ใช่คนเหนือ 100% ครับกึ่งเหนือครับ นี่ก็อีกผักหนึ่งที่เด้าลิ้นครับ แต่นี่เป็นผัดเครื่องนะครับ
เขามาพอกันได้เหรอ
ใส่น้ำมันไปหน่อย บางอ่อมจริงเขาไม่ใส่น้ำมันนะอ่อมอีสานนะครับ ไม่เห็นผัดเครื่องนะผมอะเห็นแต่ผมจะใส่ <laughs> เพราะผมชอบมันจะหอมหน่อยเพราะว่าหนูช่วงนี้ไม่ค่อยมันแล้วครับ
หนูบุ๊กเลย
อันนี้
ว่าเป็นคู่ คล้ายๆ
มันร้อนเอาเครื่องลงผัดครับ
คล้ายๆแกง
เครื่องผัดเครื่องให้หอมก่อนนะครับ พอเครื่องแตกตัวหอมแล้วก็เอาหนูลงผัดอีกทีกับเครื่องนะครับ เครื่องหอมหนูลงครับผัด ให้หอมครับ ใส่หนูครับ ผัดไปแป๊บนึงตามด้วยน้ำล้างครกนิดหน่อยครับ หม้อก็ดิ้นหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีคนจับให้ครับ
ที่มันจับหัวจับหัวอย่างเงี้ยนะจับหัวหม้อ
ใส่น้ำล้างครกครับผม สูตรเด็ดก็อยู่นี่แหละครับ เป็นเคล็ดลับจากโบราณโบราณครับ ใส่เข้าไปครับ ผัดต่ออีกหน่อยรวนหนูครับ รวนให้เข้าเครื่องให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำครับ ตามด้วยน้ำนะครับ ใส่แล้วจะได้อ่อมหนูไว้ก่อนนะครับ ถ้าหนูจะมีหนังด้วยครับมันจะให้หนังหนูเปื่อยด้วย ใส่หอมไว้ก่อนครับโอเคครับน้ำครับ ละพอละครับนะ ปิดฝาไว้ครับ สักครู่ครับผม ใกล้เปื่อยแล้วครับ ควัน ครับ หอมมากครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะใส่ผักลงไปนะครับ หนูเปื่อยครับใส่ผักลงไปครับมะเขือนะครับ เขือกับ มะระ ตอนน้ำแห้งหน่อยครับเพราะว่าเรามีผักหลายอย่างในน้ำผักออกมาครับ ไปครับ ปิดฝา รอให้มะเขือสุกครับ มะเขือสุกแล้วครับ เป็นคนไม่ชอบมะเขือให้เละครับ ใส่ทีนี้เราก็ ใส่ คนอร์ครับไป2ก้อนครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าใส่ไปเลยครับ ใส่เสร็จ แล้วค่อยชิมอีกที ครับ ปรุงรสอีกทีก็ได้ครับเดี๋ยวจะใส่ผักไปแล้วนะครับ รวมๆผักแล้วก็ยุบเข้าผักแล้วน้ำออกอีก ถ้าใครชอบผักเมนูนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าทางเหนือก็คล้ายๆกับแกงแคครับ ต่างกันไม่ใส่ผักบางอย่างนิดหน่อยเองครับ ก็มีผักชี ฝรั่ง นะถ้าแกงทางแคทางเหนือนะครับแทนผักชีลาวนะครับแล้วก็ ผักกาดนี่จะไม่ใส่นะครับ กดไว้ครับปิดฝานะครับ ร้อยผัก ปรุงรสอีกทีหนึ่งครับชอบเค็มชอบ ยังไงก็ปรุงเอาเองครับเพราะว่าทำกับข้าวเนี่ยรสชาติของตัวเองเป็นหลักครับ ชอบอะไรก็ใส่นะบางคนชอบกินเค็มชอบเค็มไม่เค็มนะครับผงชูรสใส่ไม่ใส่นะครับ ปิดฝาไว้ครับผม ผักได้ที่แล้วครับ ใส่ชูรสก่อนครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับเพราะผมใส่คนอไปแล้ว แต่ผมจะใส่ครับผมชอบครับผม เอาที่ตัวเองชอบครับทำกับข้าว กลิ่นหอมมากครับผักชีลาวนี่ออกมากลิ่นแบบ สุดๆครับเมนูนี้นะครับ ครับผักสุกแล้วครับ ขอชิมรสชาติก่อนนะครับ พอดีครับยังคิดไว้ไม่มีผิดครับ น้ำปลาร้าเค็มครับดีไม่ใส่เกลือไปด้วยนะครับตอนแรก โอเคครับผมกินข้าวครับผม ครับชิมด้วยกันครับ อร่อยครับ โอเคครับขออนุญาตกินข้าวนะครับ คลิปนี้ก็พอก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ